ช่อง Tam Jai To Day บทที่707จู่ๆก็อยากเย้าแย่ณเมืองหลวงมู่ซือวิมองลู่อี้ที่มีสีหน้ามืดครึ้มและลู่เฉาอวีที่ดูเหมือนปกติทว่าแววตากลับเยือกเย็นผิดวิสัยกำลังกินเมล็ดแตงด้วยท่าทีสบายๆกรุบกรุบ เมล็ดแตงเม็ดแล้วเม็ดเล่าเข้าปากเขา ฉานอีเมล็ดแตงเหล่านี้ซื้อมาจากหลี่จี้หรือ ใช่แล้วเจ้าค่ะฮูหยิน เจ้าไปคุยกับเฒ่าแก่หลี่จี้ทีหากเขารับรองได้ว่าเมล็ดแตงในอนาคตจะมีรสชาติเช่นนี้ พวกเราจะซื้อจากพวกเขา หากเฒ่าแก่หลี่จี้รู้ว่าจะได้ร่วมมือทำการค้ากับพวกเราไม่รู้ว่าจะยินดีเพียงใดนะเจ้ากาไม่ต้องเอ่ยถึงรสชาตินี้แม้จะเป็นรสชาติอื่นเขาก็หามาให้พวกเราได้ ฮูหยินลู่อี้เอ่ยขึ้นเซียววินเอ๋อตามเซี่ยเฉิงจินไปแล้ว เจ้าไม่กังวลใจหรือ เหตุใดข้าต้องกังวลใจมู่ซือวิเอ่ยนางพาผู้คุ้มกันไป100 กว่าคนเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องเป็นห่วง ส่วนเรื่องที่ตามเซี่ยเฉิงจินไปอย่างมากก็เพียงไปส่งเขาเที่ยวหนึ่ง หากเซี่ยเฉิงจินลักพาตัวเสี่ยววินเอ๋อ เขาไม่มีความกล้าเช่นนั้นเป็นแน่ขอรับลู่ชาวอวีเอ่ยขึ้นหากเขากล้าทำอย่างนั้นจริงๆเช่นนั้นก็เท่ากับสร้างความบาดหมางกับสกุลลู่เราโดยสมบูรณ์ เขาคิดจะแต่งกับเสี่ยวอวินเอ๋อย่อมไม่กล้าล่วงเกินสกุลลู่อย่างแน่นอน ความกังวลนำไปสู่ความวุ่นวายท่านดูสิเฉาอวียังสงบกว่าท่านเสียอีกมู่ซือวิกล่าว ครั้งหน้าหากเจอเขาข้าจะแสดงความเสียใจต่อเขาเองลู่เฉาอวียิ้มออกมา เอาละเสี่ยวอวินเอ๋อทิ้งจดหมายไว้มู่ซือวิหยิบจดหมายออกมาจากแขนเสื้อส่งให้สองพ่อลูกนางบอกว่าจะไปเมืองซานหลินเพื่อตรวจดูความคืบหน้าของโรงต่อเรือพวกท่านวางใจเถอะ นางไม่มีทางหนีตามเจ้าเด็กสกุลเซี่ยไปเป็นแน่ ลู่อี้และลู่เฉาอวีสีหน้าดีขึ้นมาหน่อยแล้ว ลู่เฉาอวียกถ้วยน้ำชาขึ้นจิบแม้ตอนนี้ยังไม่ถูกลักพาตัวแต่ไม่นานจะต้องถูกลักพาตัวเป็นแน่ หลายปีมานี้นี่เป็นครั้งแรกที่เสี่ยวอวินเอ๋อหนีตามบุรุษผู้หนึ่งไป ลู่อี้จ้องมองลู่เฉาอวี ท่านพ่อหลบเลี่ยงไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร ใต้เท้าอัครมหาบดีผู้ที่เป็นที่หนึ่งในราชสำนักบางครั้งก็พยายามหลอกตัวเองและผู้อื่นไม่รู้ว่าจริงๆควรกล่าวว่าเขาไร้เดียงสาดีหรือไม่ เจ้าก็อายุไม่น้อยแล้วควรเอ่ยถึงเรื่องแต่งงานแล้วใช่หรือไม่ลู่อี้เอ่ยเช่นนี้จะได้แต่งเร็วขึ้นอีกหน่อย มู่ซือวี่ เพื่อที่จะไล่ลูกชายตนเองออกไปเขาตั้งอกตั้งใจถึงเพียงนี้เชียว ลู่เฉาอวีอายุมากเพียงใดกันจะต้องรีบร้อนเอ่ยเรื่องแต่งงานที่ไหนจากความเห็นของนางไม่ว่าจะเป็นลู่จืออวินหรือลู่เฉาอวีพูดคุยเรื่องแต่งงานนั้นได้ทว่าไม่จำเป็นต้องแต่งงานเร็วถึงเพียงนั้นไม่เห็นหรือว่าแม้แต่นางยังไม่ได้เร่งเร้ามู่เจิ้งหานเลย ลู่เฉาอวี่ยิ้มน้อยๆท่านพ่อไม่ต้องคิดแล้วข้าไม่จากท่านไปไหนแน่นอน เฮ้อลู่อี้แสดงสีหน้าไม่แยแสออกมาเจ้าจะติดตามข้าไปใหญ่ข้าไม่ได้ต้องการให้เจ้ามาติดตามเสียหน่อย ในวังหลวงซ่างกวนจิ่นซิ่วมองไปบนท้องฟ้าเฝ้ามองพระจันทร์ที่กระจ่างอยู่กลางนภายามค่ำคืน หลีเซียงนำเป็ดย่างมาพระนางฮองเฮาท่านบอกว่าจะนำไปให้ฝ่าบาทไม่ใช่หรือเจ้าคะ ซ่างกวนจิ่นซิ่วก้มหน้าลงมองอีกฝ่ายหลีเซียงเจ้าจัดนางกำนันนำไปส่งเถอะ พระนางนี่เป็นความต้องการของท่านควรเป็นท่านที่ไปส่งนะเจ้ากะ ข้าไม่กล้า ไม่กล้าอะไรหรือ จู่ๆฟ่านหยวนซีก็ปรากฏตัว ด้านหลังเขาไม่มีนางกำนันหรือขันทีตามมามีเพียงสุนัขสีขาวตัวใหญ่ตัวหนึ่งสุนัขตัวนั้นใหญ่เป็นพิเศษภายในความมืดเห็นเป็นเพียงกลุ่มก้อนขนขนาดใหญ่ มีเพียงบริเวณที่มีไฟสว่างเท่านั้นที่สามารถเห็นได้ชัดเจนว่าสิ่งมีชีวิตเบื้องหน้าเป็นสุนัขตัวโต ทุกคนคุกเข่าลงถวายบังคม ซ่างกวนจิ่นซิ่วยังคงนั่งอยู่บนชิงช้าเมื่อเห็นฟ่านหยวนซีปรากฏตัวขึ้น นางจึงรีบกระโดดลงมา เพียงแต่นางตัวเล็กอีกทั้งยังตัวเตี้ยชิงช้ายังสูงใหญ่เพียงนั้นแต่นางกระโดดลงมาด้วยความรีบร้อนทั่วทั้งตัวจึงแทบล้มขมำไปข้างหน้า ฟ่านหยวนซีคว้านางเอาไว้ ซ่างกวนจิ่นซิ่วล้มลงในอ้อมแขนอบอุ่นเงยหน้าขึ้นมองบุรุษตรงหน้าตนเอง ฟ่านหยวนซีไม่ใช่เด็กหนุ่มแล้วอายุราว30กว่าซ่างกวนจิ่นซิ่วอายุเพียง18ปีมีช่องว่างระหว่างวัยกับเขามากถึง10กว่าปี นี่เป็นครั้งแรกที่ซ่างกวนจิ่นซิ่วได้ใกล้ชิดกับบุรุษผู้หนึ่งเพียงนี้อีกทั้งยังได้สัมผัสกับอ้อมแขนอันแข็งแกร่งของบุรุษเพศนางค่อยๆถอนตัวออกมาจากอ้อมแขนเขาอย่างเอียงอาย ฝ่าบาทหม่อมฉันเสียมารยาทแล้ว ลุกขึ้นเถอะฟ่านหยวนซีเอ่ยด้วยท่าทีสงบ ขอบพระทัยฝ่าบาท เมื่อครู่นี้พวกเจ้าคุยกันเรื่องอะไรหรือ หลีเซียงถือโอกาสนี้เอ่ยแทนซ่างกวนจิ่นซิ่วฝ่าบาทฮองเฮาซื้อเป็ดย่างมาจากนอกวังโดยเฉพาะ กล่าวว่าอยากจะให้ฝ่าบาทได้ลิ้มลองดู ฮองเฮากังวลว่าจะรบกวนการตรวจทานฎีกาของพระองค์ ดังนั้นจึงไม่กล้าไปหาเพคะ อันนี้หรือ เพคะ เย็นแล้วทานไม่อร่อยแล้วฟ่านหยวนซีเอ่ยนิ่งๆถ้าเห็นข้อความนี้จากที่อื่นโปรดกลับมาเยี่ยมเราบ้างนะไอรีนโนเวลขอบคุณจ้า ซ่างกวนจิ่นซิ่วหลุบตาลงบิดผ้าเช็ดหน้าในมือไปมาแล้วเอ่ยว่าหม่อมฉันไม่ได้ตรึกตรองให้ถี่ถ้วนเพคะ ช่างเถิดเป็ดย่างเย็นๆไม่อร่อยถ้าเป็ดย่างใหม่ๆพวกเราออกไปกินกันเสียก็หมดเรื่องฟ่านหยวนซีเอ่ยเสียงเรียบ อะ ซ่างกวนจิ่นซิ่วเงยหน้าขึ้นดวงตาใสกระจ่างคู่นั้นเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ไปสิ ตอนนี้หรือเพคะดึกดื่นเพียงนี้ประตูวังคงปิดแล้วกระมังเพคะ ถ้าข้าบอกให้เขาเปิดผู้ใดไม่กล้าเปิดบ้างฟ่านหยวนซีเดินไปได้2-3ก้าวเมื่อเห็นซ่างกวนจิ่นซิ่วยังยืนอยู่ตรงนั้นจึงเอ่ยขึ้นอย่างหมดความอดทนยืนโง่อะไรอยู่ยังไม่มาอีก เพคะคะซ่างกวนจิ่นซิ่วรีบเดินตามไป หลีเซียงกำลังจะตามมากลับถูกฟ้านหยวนซีบอกให้นางกลับไปก่อน แม่นางหลีเซียงมีเพียงฝ่าบาทและพระนางฮองเฮาออกจากวังเพียงสองคน เช่นนี้อันตรายเกินไปแล้วกระมัง ขันทีเฒ่าเอ่ยด้วยความร้อนอกร้อนใจ กงกงท่านก็เห็นแล้ว ข้าก็อยากตามไปแต่ฝ่าบาทไม่อนุญาตท่านเป็นคนโปรดข้างกายฝ่าบาทแม้กระทั่งท่านยังไม่กล้าตามไปต่อให้ข้ากล้าเพิ่มขึ้นเป็น10 เท่าก็ไม่สามารถจริงๆเฮ้อฝ่าบาทวุ่นวายเกินไปแล้วสิ้นคำขันทีเฒ่ารีบยกมือปิดปากตนเองเมื่อครู่นี้ข้าไม่ได้เอ่ยอะไร พวกเจ้าก็ไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้น กงกงเมื่อครู่นี้ท่านเอ่ยอะไรหรือ ขันทีน้อยที่อยู่ข้างๆเอ่ยอย่างประจบประแจงบ่าวไม่ได้ยินอะไรเลยขอรับ ซ่างกวนจิ่นซิ่ววิ่งเหยาะๆตามฟ้านหยวนซีมาติดๆฟ้านหยวนซีได้ยินเสียงข้างหลังจึงหันหน้ากลับไปดูเห็นแม่นางที่เหมือนกระต่ายน้อยผู้หนึ่งวิ่งไปวิ่งมาจนหายใจแทบไม่ทันดูไปแล้วทั้งหน้าขันทั้งหน้าสงสาร เขาหยุดยืนอยู่ตรงนั้นเพื่อรอนาง ฝ่าบาท อยู่ข้างนอกไม่อาจเรียกเช่นนั้น เจ้ากลัวว่าจะมีคนไล่ตามไปสังหารข้าน้อยไปหรือ เช่นนั้นควรเรียกอย่างไรเพคะซ่างกวนจิ่นซิ่วเอ่ยถามนายท่าน เจ้าเป็นสาวใช้ข้าหรือ เช่นนั้น ซ่างกวนจิ่นซิ่วลอบช้อนตามองเขาเอ่ยออกมาเสียงแผ่วสา มี ฟ้านหยวนซีเลิกคิ้วเชยคางซ่างกวนจิ่นซิ่วให้เงยหน้าขึ้น เจ้ากำลังกลัวอะไรข้าจะกินเจ้าหรืออย่างไร มิได้ ข้าไม่ได้กลัวเพคะ ไม่ได้กลัวเช่นนั้นก็เรียกอีกครั้ง ใบหน้าเล็กๆของซ่างกวนจิ่นซิ่วแดงก่ำราวกับผลผิงกัวสุกโชคดีที่ตอนนี้ไร้แสงไฟความเขินอายของนางอาจไม่ถูกสังเกตเห็น นางคิดว่าฮ่องเต้หุยเดิมทีก็เป็นพระสวามีเรียกว่าสามีก็เหมาะสมแล้ว สามี คราวนี้เจ้าตัวรู้สึกมั่นใจเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยทว่าน้ำเสียงยังคงสั่นเทาอยู่บ้าง ฟ้านหยวนซีไม่มีความตั้งใจที่จะสนใจฮองเฮาที่แต่งเข้าบ้านผู้หนึ่งเหตุที่เขาเลือกนางเป็นพระนางเจริญตากว่าซูฟางหวาผู้นั้นมากวันนั้นหลังจากพิธีอภิเษกสมรสเขาทิ้งให้ซ่างกวนจิ่นซิ่วอยู่ในห้องหอที่ว่างเปล่าเพียงลำพังที่วันนี้มาหานางก็เพราะฉุกคิดขึ้นมาได้อย่างกระทันหันอย่างไรเสียวังหลวงที่ใหญ่โตโออาเพียงนี้นอกจากเขาแล้วก็มีเพียงนางที่เป็นนายขณะเดียวกันเขาก็แค่อยากดูว่าฮองเฮาที่แต่งมาหมาดๆของตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ ทุกสิ่งหลังจากนั้นล้วนคิดขึ้นมาได้แบบปุบปับ บัดนี้กลับพบว่าความรู้สึกที่ได้แกล้งคนนั้นไม่เลวเลย ช่อง Tam Jai To Day บทที่708เที่ยวชมเมืองหลวงยามค่ำคืน คืนนี้ค่อนข้างคึกคักทีเดียว เพราะเหตุใด ฟ่านหยวนซีมองท้องถนนที่สว่างไสวซึ่งมีคนมากหน้าหลายตาเดินขวักไขว่ผ่านไปผ่านมา จึงได้เอ่ยถามเสียงเรียบ วันสิ้นปีใกล้เข้ามาแล้ว คนที่ไปทำงานต่างเมืองกลับมาเฉลิมฉลองกับครอบครัวจำนวนคนจึงเพิ่มขึ้น แน่นอนว่าต้องคลึกครื้นยิ่งกว่าเดิมเพคะ ซ่างกวนจิ่นซิ่วตอบ ฟ่านหยวนซีหันกลับไปมองนาง ปีนี้ไม่อาจเฉลิมฉลองกับครอบครัวได้ เจ้าคิดถึงพวกเขาหรือไม่ คิดถึงเพคะ ซ่างกวนจิ่นซิ่วพยักหน้า เพียงแต่ท่านก็นับเป็นครอบครัวของข้าเช่นกัน วันนี้ได้ฉลองปีใหม่ด้วยกันกับท่าน นั่นก็นับว่าเป็นการฉลองกับคนในครอบครัว ฟ่านหยวนซีมองซ่างกวนจิ่นซิ่วคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้ม ไม่กลัวข้าแล้วหรือ ซ่างกวนจิ่นซิ่วเอ่ยอย่างขึงขัง กลัวก็เป็นคนในครอบครัวท่านเป็นสามีข้า อีกทั้งยังเป็นคนที่จะเกื้อหนุนข้าในภายหน้า ฟ่านหยวนซีลูบผมของซ่างกวนจิ่นซิ่วเบาๆ ดูเหมือนข้าจะแต่งแม่นางโง่เขลาผู้หนึ่งมาเสียแล้ว ข้าไม่ได้โง่เสียหน่อย ซ่างกวนจิ่นซิ่วบ่นพึมพำ นางไม่กล้าเอ่ยออกมาดังๆ ทำได้เพียงประท้วงเช่นนี้ ฟ่านหยวนซียื่นมือออกไป คืนนี้มีคนมากมายข้าไม่อยากต้องตามหาคนภายหลัง ซ่างกวนจิ่นซิ่ววางมือเล็กๆ ของนางลงบนฝ่ามือใหญ่ของเขา ฟ่านหยวนซี่กระชับมือตนเองจับมือเล็กๆนั้นไว้แน่น พวกเขาทั้งสองเดินไปตามท้องถนนภัตตาคารเป็ดย่างที่ว่านั้นก็เดินผ่านมาแล้วซ่างกวนจิ่นซิ่วเหลือบมองมัน จากนั้นก็หันกลับไปมองฟ่านหยวนซีเพราะไม่กล้าเอ่ยเตือน รบกวนขอทาง รบกวนขอทาง ชายผู้หนึ่งอุ้มเด็กหญิงวิ่งผ่านมา ลูกสาวข้าป่วยรบกวนขอทาง ที่นี่มีคนมากมายแม้ชายผู้นั้นจะเอ่ยเช่นนั้นฝูงชนก็ยังไม่ยอมหลีกทางให้ ชายผู้นั้นกระวนกระวายใจยิ่ง ถนนคับแคบเป็นอย่างมากมีหนำซ้ำยังไม่มีเส้นทางอื่นเมื่อเห็นคนยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆเขาที่อุ้มลูกไว้ก็ไม่สามารถขยับไปได้เพียงนิดชายชาตรีออกสามศอกถ้าจะหลั่งน้ำตาออกมาแล้ว ซ่างกวนจิ่นซิ่วดึงแขนเสื้อของฟ่านหยวนซี สามีท่านมีเหรียญทองแดงหรือไม่ ฟ่านหยวนซีอย่างไรเสียก็เคยผ่านความยากลำบากมาออกมาข้างนอกย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่พกถุงเงินอีกทั้งถุงเงินยังไม่อาจมีเพียงใบไม้เงินหรือใบไม้ทอง ดังนั้นเมื่อเทของในถุงเงินออกมาข้างในจะมีเหรียญอยู่จำนวนหนึ่งจริงๆ ข้าขอยืมก่อน ซ่างกวนจิ่นซิ่วมองเขาด้วยสายตาคาดหวัง ได้หรือไม่ เอาไปใช้เถอะ ฟ่านหยวนซีเอ่ย อย่างไรข้าก็เป็นผู้ปกครองแผ่นดินเงินเล็กน้อยเท่านี้ยังพอมีให้เจ้า ขอบคุณสามี ซ่างกวนจิ่นซิ่วหยิบเหรียญทองแดงออกมา จากนั้นก็หว่านเงินไปบนทางที่ไม่ไกลนัก รบกวนทุกคนหลีกทางด้วยเงินเหล่านี้เป็นของทุกคนแล้ว เงิน นั่นเงินนี่ มีเงิน รีบหยิบเงินเร็วเข้า ซ่างกวนจิ่นซิ่วหวั่นเงินไปหลายๆทางเพื่อให้คนกระจายกันออกไปเมื่อชายคนนั้นและลูกน้อยในอ้อมแขนผ่านไปได้ นางจึงหยุดมือ ขอบคุณแม่นางขอบคุณ ชายร่างกำยำผู้นั้นเอ่ยอย่างซาบซึ้ง ท่านรีบช่วยคนเถอะ ขอรับขอบคุณชายผู้นั้นอุ้มลูกเดินจากไปแล้ว กลุ่มคนค่อนข้างแออัดจึงมีคนชนเข้ากับซ่างกวนจิ่นซิ่ว ฟ่านหยวนซี่อดซ่างกวนจิ่นซิ่วจากนั้นก็คว้ามือปลาหมึกข้างนั้น อาร์คเจ็บ ไว้ชีวิตข้าด้วยเถิด รนหาที่ตายสีหน้าของฟ่านหยวนซีดำทะมึน ชายผู้นั้นคิดจะฉวยโอกาสกับซ่างกวนจิ่นซิ่วทว่าเขาหยุดเอาไว้ได้ทันไม่เช่นนั้นคนโง่ผู้นี้คงถูกลูบคลำแล้ว คนมากมายถึงเพียงนั้นแม้นางจะถูกลูบคลำหากเขาไม่อยู่เกรงว่านางจะเสียเปรียบไปโดยเปล่าประโยชน์ ไม่ว่าอย่างไรคนโง่ผู้นี้ก็เป็นภรรยาในนามของเขา จะให้เจ้าคนสกปรกทำให้แปดเปื้อนได้อย่างไร นายท่านไว้ชีวิตข้าด้วยข้าไม่กล้าทำแล้วข้าไม่ได้จงใจแต่ต้องลูกสาวของท่าน ในคราแรกซ่างกวนจิ่นซิ่วยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นคิดว่าคนผู้นี้เกือบจะเหยียบเท้านาง ดังนั้นจึงถูกฮ่องเต้ทำเช่นนี้จากนั้นก็กลับกลายเป็นสับสนกับคำพูดของเขาเสียแล้ว ลูกสาว นางเหลือบมองฟ่านหยวนซีด้วยความระมัดระวัง เขาคงไม่โกรธกระมัง เขาคงไม่ระบายโทสะใส่นางกระมัง นางไม่ได้คิดว่าเขาแก่หากเขาโกรธนางจะง้อเขาอย่างไรเล่า นี่เป็นครั้งแรกที่ซ่างกวนจิ่นซิ่วค้นพบความหมายของคำว่าอยู่ใกล้ฮ่องเต้ดั่งอยู่ใกล้พยัคฆ์จึงเตะชายที่เอ่ยเช่นนั้นออกไปหนึ่งที เขาคือสามีข้าข้าไม่ใช่ลูกสาวเขา เพราะคนในอ้อมกอดมีสีหน้าโกรธขึ้นประหนึ่งกระต่ายโมโห จิตสังหารในใจฟ่านหยวนซีจึงดับไปเช่นนี้แล เมื่อเห็นสีหน้าของนางจู่ๆเขาพลันรู้สึกขบขันขึ้นมาเล็กน้อย ขอรับ นายท่านฮูหยิน ผู้น้อยรู้ความผิดแล้วชายผู้นั้นร้องขอความเมตตา เจ้าว่าควรทำอย่างไรฟ่านหยวนซีเอ่ยถาม ซ่างกวนจิ่นซิ่วลังเลใจไปชั่วขณะก่อนจะเอ่ยว่าเช่นนั้นก็ปล่อยเขาไปเถอะ ได้เช่นนั้นก็ปล่อยไป ฟ่านหยวนซีสะบัดคนสกปรกในมือทิ้งพวกเราไปเถอะที่นี่คนเยอะ เสียงดังวุ่นวาย ชายผู้นั้นคิดว่าตนรอดพ้นความตายมาได้อย่างหวุดหวิดจึงรีบวิ่งหนีไปโดยเร็ว อย่างไรก็ตามในมุมหนึ่งที่ซ่างกวนจิ่นซิ่วมองไม่เห็นเงาดำทะยานลงมาจากท้องฟ้าตามด้วยแสงสีเงินแวบหนึ่งชายผู้นั้นล้มลงไปในบ่อเลือดก่อนที่เขาจะทันได้ส่งเสียงกรีดร้อง ผู้ที่กล้าหยามเกียรติฮองเฮาย่อมต้องตายโดยไร้ความปราณี ซ่างกวนจิ่นซิ่วไม่รู้ว่าเกิดเหตุฆาตกรรมใต้จมูกของตนบางทีนางอาจคุ้นชินกับตัวตนของฟ่านหยวนซีแล้วหรือบางทีอาจเป็นเพราะสีหน้าของฟ่านหยวนซีในตอนนี้ค่อนข้างเข้าถึงได้นางจึงผ่อนคลายลงไปมาก สามีเกี๊ยวน้ำร้านนั้นค่อนข้างอร่อยทีเดียว เพียงแต่เป็นเพิงข้างทาง ซ่างกวนจิ่นซิ่วมองฟ่านหยวนซีด้วยสายตาคาดหวัง ฟ่านหยวนซีสะบัดมือทานเถอะ ซ่างกวนจิ่นซิ่วนั่งลงด้วยความดีใจตะโกนคุยกับเถ้าแก่เถ้าแก่เกี๊ยวน้ำสองพิเศษต้นหอม ฟ่านหยวนซีนั่งอยู่ในร้านเพิงข้างทางเงยหน้ามองพระจันทร์บนท้องฟ้า ความรู้สึกนี้ช่างประหลาดนัก เกี๊ยวน้ำนี้รสชาติค่อนข้างธรรมดาบางที่อาจเป็นเพราะซ่างกวนจิ่นซิ่วได้ทานอาหารข้างทางน้อยมันจึงพิเศษ ทว่าสำหรับฟ่านหยวนซีแล้วรสชาตินี้ดาษดื่นทั่วไป ฟ่านหยวนซีไม่กินเพียงเฝ้ามองซ่างกวนจิ่นซิ่วกินไปเรื่อยๆ นางไม่เพียงแต่หน้าตาเหมือนกระต่ายเท่านั้นยามกินอาหารก็เหมือนกระต่ายเช่นกันเมื่อเห็นสีหน้าดูอร็ดอร่อยของนางแล้วฟ่านหยวนซีผู้ที่เดิมทีไม่สนใจเกี๊ยวน้ำจู่ๆก็อยากลองชิมพวกมันขึ้นมา ซ่างกวนจิ่นซิ่วกำลังกินอย่างมีความสุขทันใดนั้นก็เห็นเกี๊ยวในถ้วยของตนเองถูกตักไป นางเงยหน้ามองฟ่านหยวนซีที่อยู่ฝั่งตรงข้ามราวกับต้องการเอ่ยบางอย่างทว่าท้ายที่สุดก็ไม่ได้เอ่ยปากออกไป เจ้าทานได้ดูอร็ดอร่อยเขาชิมดูหนึ่งคำแล้วเอ่ยว่าไม่เลวจริงๆ ท่านชอบก็ดีแล้วซ่างกวนจิ่นซิ่วเอ่ยงึมงำเห็นเห็นกันอยู่ว่าเกี๊ยวชามไหนก็เหมือนกันแต่เขากลับยืนกรานจะแย่งอาหารนางความคิดของฮ่องเต้ช่างคาดเดาได้ยากเสียจริง นอกจากเจ้าและบิดามารดาเจ้ายังมีบุตรกี่คน ยังมีพี่ชายอีกหนึ่งคนซ่างกวนจิ่นซิ่วผ่อนคลายลงไปมากเมื่อเอ่ยถึงญาติพี่น้องของตนเองเขาเป็นพี่ชายที่ดีที่สุดในโลก ฟ่านหยวนซีมองรอยยิ้มสดใสบนใบหน้าของภรรยาในนาม นี่เป็นความสดใสที่ไม่อาจเห็นได้ในหมู่เชื้อพระวงศ์ ยามนี้ค่อนข้างดึกมากแล้ว ฟ่านหยวนซีจึงพาซ่างกวนจิ่นซิ่วกลับเข้าวัง เมื่อทั้งสองคนต้องแยกจากกันคนเด็กกว่ามองเขาแล้วเอ่ยว่าฝ่าบาทท่านแตกต่างจากที่ข้าคิดยิ่งนัก ฟ่านหยวนซีเอ่ยนิ่งๆเจ้าคิดว่าข้าควรเป็นอย่างไรเล่า ข้าคิดว่าหลังจากเข้าวังแล้วชั่วชีวิตนี้ข้าจะไม่ได้ออกไปข้างนอกอีก ทว่าข้าพบว่าท่านเป็นฮ่องเต้ที่โลกนี้ไม่มีผู้ใดเหมือนไม่เพียงแต่ท่านไม่ห้ามแต่ท่านยังพาข้าออกไปเที่ยวเล่นอีกด้วย เจ้าอยากออกไปเที่ยวเล่นก็เพียงแค่ไปไม่ต้องเอ่ยถ้อยคำเสนาะหูเหล่านี้ให้ข้าสุขใจฟ่านหยวนซีเอ่ยนิ่งๆทว่าภายหน้าทานให้น้อยลงหน่อยเถิดไม่เช่นนั้นพิธีบวงสรวงปีหน้าขุนนางบุญบูจะเห็นฮองเฮาหนัก200จินหนึ่งเอาได้ ซ่างกวนจิ่นซิ่วหน้าแดง นางขอถอนคำพูดเหล่านั้น เขาเป็นฮ่องเต้ที่น่ารังเกียจผู้หนึ่ง200 จินประมาณ100กิโลกรัม1จินเท่ากับครึ่งกิโลกรัม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ